ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่ 12นะครับเนาะตุลาคม 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนป่าตาล หรือว่าบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ พอดีบ่าวแหลมเพิ่นมาบ้านพ่อแต้มมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสให้เพิ่นเขียนให้ ครับมื้อวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่ 11 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 859 264ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะครับเนาะ ครับ ครับของเซียนป่าตาล ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะวันที่ 11 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 6 เน้นที่ 1 1บ่มาซ้ำ FC มา 6เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขนั้นเพิ่นก็บ่หลุดจากงวดดอก แต่ว่าจับคู่ก็มีหลุดเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พอดี บ่าวแหลมเพิ่นมาพี่ก็สิได้ถือโอกาสเอานำบ่าวแหลมพร้อมเนาะครับเนาะหรือว่าเซียนป่าตาลนะครับ
ครับผมนี่หลักฐานงวดที่ผ่านมา
หวัดดีหวัดดีครับ
เลข 6ตัว
ครับผม
นะครับผม
หวัดดีครับหวัดดีครับนะเซียนป่าตาลเนาะ
ครับพ่อแต้มสวัสดีครับผม
ครับผลออก
ครับเนาะ
ครับผม
หรือว่าบ่าวแหลม
ตัวอย่างหลักฐานมาเบิ่งด้วย นะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับ ของบ่าวแหลมนะครับงวดประจำที่เสียที่ผ่านมานะครับเบิ่งควบคู่กันไปนะครับ ไอ้วิ่ง1กับ6นะครับเข้าที่6 6 4บนนะครับเข้าที่6บน นะครับส่วนล่างเขา92บอมีนะครับเขาเลขวิ่งนะครับ
เขาจะวิ่ง
เขียนใส่
จับคู่บ่เขานะครับ
เขียนไว้ใส่
เอามื้อนี้ได้มาตาม บ่าวแหลมกันนะครับ เมื่อกี้วัดดีอีกรอบแล้ววันนี้สิวัดดีอีกรอบนึง <laughs> เอาไปกันจวดจ้าดวดนะครับบ่ต้องรอนะครับ
ครับผม
มื้อนี้บ่าวแหลม ซึ่งได้มา บ้านของพ่อแต้มก็ได้มาออกหวยสัญจรนะครับ
โอ้ สังเกตมาแล้วมื้อนี้เพิ่นใส่ ส่งขายาวดิ
ส่งขายาววะ
ส่งขายาว
นี่เขาส่งขายาวบ่
เขาเอิ้นส่งขายาวนี่
ส่งขายาว
บ่
เพราะว่าขายาว
ปกติบ่ค่อยใส่เด้พี่น้อง
โอ้อันนั้นเพียงไว้อยู่ <laughs>
ครับ อ่ะ
ครับผม
ครับงวดที่จะถึงเนาะพี่น้อง
ครับผมมาเบิ่งตัวเลขกันนะครับ
วันศุกร์
ครับผม
ที่ 13
ที่ 13 ตุลาคม เหยียบได้ต่อกระดาษบ่นี่
สิบ่ได้ต่อกระดาษใช่บ่
ลาวพัฒนา
โอ้
โอ้มันนี่สีเข้มๆเลยเนาะครับ
อันนี้เพิ่นเป็นโลโก้ของเพิ่นเด้อพอเตรียมเอามาลงเป็นเซียนป่าตาล
ครับผม
อุ้ยลืมไหม ไอ้เขียนสองอันว่าพอพี่น้อง FC สิบ่ได้งง
วงเล็บแนววงเล็บ
เนาะวงเล็บเซียนปลาตาลเนาะเพราะว่ามีผู้ถามเข้ามาอยู่ว่าตัวเลขเบ้าแหลมคือชนกันกับเซียนปลาตาลแต่ว่าเด้
ครับผม
<laughs>
<laughs>
วงเล็บเซียนป่าตาล
นะครับแต่ก่อนนี่เป็นเช่นปลาตาม ก็ได้ซับไปซับมากัน
นะพี่น้องจะบ่ได้งง
ครับผม
นี่แหละตัวจริงครับพี่น้อง
ตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
วิ่งลูด 9
9ตัวเดียว
ครับผม
โอ้คือมันใจแห้งเท่าน้องงวดนี่
ฟันเห็นเน้นๆเลยพี่น้อง
ครับ
ถ้าสีน้ำนี่เด้อ
ครับ
ฟันให้จังๆอีเข่งเลยตัวนี้
ครับพี่น้องสิบ่ได้
เก้า
ลังเลครับในการ
ครับผม
เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
9ตัวเดียวนะครับเนาะ
สายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดครับผมครับเลขวิ่งนี่เก่งครับพี่น้องครับเลขวิ่งนี่จริงๆสูตรนี้จะมีเก้ากับ4ครับพี่น้องแต่บ่าวแหลมฟันเก้าให้พี่น้องตัวเดียว
ครับผม
ครับผม ครับสำหรับตัวเลขจับคู่นะครับเนาะ แบบนี้กัน93เด้อพี่น้อง
ครับ
93
94
94
95ครับ ขออนุญาตนะครับเนาะเดี๋ยวสิขีดไว้ให้
สามคู่สามหาง
ครับผม
สามหางเน้นๆตัวนี้
ครับผม
โอ้เน้น 93
ครับเน้น93พี่น้อง FC
193ตัวเดียวครับพี่น้อง
นะครับ93 49 94นะครับ
กลับบ่นี่
93 94 95
ครับครับ
โอ้กลับตัวพร้อมเนาะครับเนาะ
กลับตัวน้ำ ครับผม ครับผมนี่คือตัวเน้น
ครับผม
ครับ
ของบ่าวแหลม นะครับให้วิ่งรูด บนล่างนะครับเมื่อนี้ฟันไปฟันขาดไปที่9ตัวเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนจับคู่ก็มี3คู่3หาง93 94 95 3คู่3หางถือว่าบ่หลายพี่น้อง FC นะครับบ่หลายคู่ เน้น แห้งหน่อยก็เก่าคือคู่เดียว93ตัวเดียวแข็งๆพี่น้อง FC
ครับแต่ว่าก็ เรียกว่าหลายหางเนาะครับเนาะเอาเบิดเลยก็ได้93
ครับผม
94 95นะครับสามหาง
ไปกลับตัวน้ำนะพี่น้องที่ไปกลับตัวน้ำนะครับบ่าวแหลมบอกว่าไปกลับตัวน้ำ
ไปกลับ
เอาฮอดนี่ ขอถามบ่าวแหลมนะบัดนี่
ครับผม
เป็นหยังคือให้น้อยตัวแท้คุณเทียคือให้9คู่9หาง6คู่6หางประมาณนี้งวดนี้มั่นใจมันบ่
ครับจริงๆนะมันเบิ่งตัวเลขก็คือเลขเพิ่นเอิ้นว่าสูตรกรรมการนะครับเนาะ
โอ
ครับ อาจารย์ทะครับอาจารย์เพิ่นสอนมาคือ
้ครับผม ครับ
สูตรกรรมการก็คือเฮาสิมีเลขที่เป็นกรรมการอยู่2 ตัวครับคือเลขวิ่ง
อืม ครับ เด็กวิ่ง
เลขวิ่งนี่มี4กับ9ครับเลขวิ่งมี4กับ9 ถ้างวดนี้9มาบ่าวแหลมเลือกถูกตัวครับผม9
ครับ
3 9 3 9 4 9 5มีแน่นอนครับพี่น้อง
ครับผม
แต่ถ้าเลือกผิดพี่น้องต้องเข้าใจว่ามีอีกตัวหนึงคือ4
ครับ
โอ้มีเฮาบ่มีตัวรองเลยเนาะ 4 นี่
ครับผม ครับ ครับคือบ่ร่องไว้เลยเพราะว่า
อืม
คือบางครั้งในการตัดสินใจนะครับเนาะเป็นห่วงพี่น้อง
ครับ
FC เพราะว่า บางครั้งเน้นๆมาเลยนี่จะมีประโยชน์กับพี่น้องหลายกว่าหลายตัวครับหลายตัวบางครั้งถ้าหลุดพี่น้องหมดเยอะอันนี้ก็เว้ากันตามตรงนะครับเนาะ
อืม ครับผม
ครับเป็นห่วงกันก็เลยฟันให้เน้นๆเลยพี่น้องครับสำหรับเลขก็เลยเอาเลือกที่เก้าเพราะว่ามีสองสูตรครับผมชนกันครับชนกัน
ครับ
ครับ
ที่เก้าครับคิดว่า
โอ้
โอ้ครับผม
เก้ามาแน่นอนครับผม
ครับ
ก็ได้เด่นที่9
ครับเด่นที่เก้า
อืม
ครับ
ครับ
ฟันให้3คู่3หาง
ครับผม
นะครับเพราะว่า มีกรรมการมาตัดสินใจแล้ว
ครับ
คือฟันขาดไปแล้ว3หาง3คู่
ครับผม
ที่แน่ๆที่สุดคือตัวเดียว
ครับ
นะครับเอา
น้อยหางละพอบ่เปลืองเงิน
บอกมาน้อยหางก็ดีนะครับบ่เปลี่ยนก็ตังนะครับ
อืม ครับ
บ่เปลี่ยนก็ตังนะครับ ของบ่าวแหลมนะครับบ่มันธรรมดาเด้อพี่น้อง FC อยู่กับปลาตานนี่มันธรรมดานะครับ เลขคำนวณลาวพัฒนานี่เดินดีนะ
ครับพี่น้อง FC วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะลาวพัฒนาบ่าวแหลมหรือว่าเซียนปาตานนะครับบนล่างวิ่งลูด 9 ตัวเดียว ครับมี 93 94 95เนาะครับเนาะครับฉะนั้นแล้วเฮาก็อย่าลืมมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อเตรียมขออวยพรให้เขาเด้อ แต่ก็เลขวิ่งเพิ่นก็บ่พลาดจักงวดเนาะครับเนาะ ครับเอาขอให้สุกๆมันๆกัน ครับเอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม